สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันพุธที่ 6 สิงหาคม 2568 วันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานี นำโดยนายอิทธิศักดิ์ แฝงพงษ์ รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะกรรมการและที่ปรึกษา เดินทางลงพื้นที่ติดตามสอดส่องโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และอำนวยความสะดวกเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวให้มีคุณภาพและมาตรฐานดีขึ้น หน่วยงานที่ได้รับสนับสนุนงบพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดปี 2568 จำนวนกว่า 8,692,000 บาท คืออุทยานแห่งชาติผาแต้ม ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี โดยแบ่งออกเป็น 5 กิจกรรมย่อยดังนี้ 1. โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ขนาดใหญ่แบบเปิดโล่ง งบประมาณกว่า 1,997,000 บาท 2. โครงการก่อสร้างอาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยว งบประมาณ 1,300,000 บาท 3. โครงการปรับปรุงถนนภายในอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ขนาดกว้าง 4 เมตร ยาว 1,224 เมตร หนา 0.05 เมตร งบประมาณ 3,220,000 บาท 4. โครงการก่อสร้างและปรับปรุงระบบประปาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว งบประมาณ 1,700,000 บาท 5. โครงการก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยว งบประมาณ 475,000 บาท คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดและที่ปรึกษาได้เข้ารับฟังการสรุปบรรยายโครงการจากนายกิติพงษ์ จันทร์บุญ นักวิชาการป่าไม้ และเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ณ สำนักงานบริหารอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากนั้นได้นำคณะลงพื้นที่โครงการก่อสร้างที่แล้วเสร็จและกำลังดำเนินการ โปร่งใสไร้ทุจริต คือภารกิจ กทจ. สมพงษ์ อนุวรรณ ภาพข่าว